Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ ไม่หวัดดีเหรอเฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาว Socialcam ทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook
YouTube
ไลน์
WeChat
เอ็ม เอส เอ็น
BeeTalk
Instagram
WhatsApp
ไอ ซี คิว Pirch เดี๋ยวเรามาแนะนำคาราวานทั้ง สี่ ท่านกันเลยดีกว่า โดยเริ่มจากผมปั๊บโปเตโต้เราอาจจะกลับมาเป็น
เหมือนเดิมให้เหมือนเคยเหมือนใจ
ดิฉัน นิวจิ๋วไม่รัก
ไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมา
อะไรวะ
ผมนัทศักดาธรบอกเลย
ว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมันราดรถกองไฟ
ต้องการให้ฉันทำใจ ก็สมควรไปให้ห่างกัน
ผม แจ็คชวนชื่นหนุ่ม
ฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย
พวกเราทั้งสี่คนนะฮะก็สวัสดีวันสงกรานต์น้องๆ XSHOT นะครับผมก็ในสงกรานต์นี้ฮะก็เราจะมี item กิจกรรมเพียบมากมายครับในช่วงสงกรานต์เลยนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับกิจกรรม login อีกเพียบนะฮะและพิเศษไปกว่านั้นนะครับผมเราจะมีปืนถาวรนะครับแล้วในช่วงสงกรานต์นี้ก็อย่าลืมเข้าไปจับจองกันนะครับ
เอาละครับแล้วก็ในช่วงสงกรานต์นี้นะครับผมก็อยากจะให้น้องๆชาว XSHOT ทุกคนนะครับโปรดเอ่อเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวังด้วยนะครับผม อย่าไปมีอย่าไปมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะครับนะ
ส่วนพี่หญิงนะคะก็ขออวยพรให้น้องๆนะคะ เดินทางกลับต่างจังหวัดโดยปลอดภัยนะคะ ไปมากลับโดยปลอดภัยเช่นกันค่ะ
ครับผมเล่นได้ดื่มได้กินได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลเอ่อเทศกาลนะครับเอาละฮะก็ดูแลตัวเองดีๆนะครับกินเยอะได้แต่ต้อง save save ตัวเองไว้ก่อนนะครับยังไงก็เจอกันหลังสงกรานต์นะครับผม
ส่วนพี่อาร์มแชร์นะครับ ก็เมาไม่ขับนะครับผมแล้วก็ระวังอุบัติเหตุด้วยนะครับสำหรับคนที่เดินทางไปไหนมาไหนนะครับผมอ่าขอให้สนุกวันสงกรานต์นะครับ
พวกเราทั้งสี่คนนั้นก็ขอ happy วันสงกรานต์นะในปี สองพันสิบห้า ครับแล้วเรากลับมาเจอกันในปี สองพันสิบห้า เหมือนกันนะครับหลังสงกรานต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook
YouTube
ไล่
WeChat
Instagram
วีทอ
แย่งกูทำไม
โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อน
ตัวละ
เดี๋ยวเราจะมาแนะนำคาราวานทั้งสี่ท่านให้รู้จักโดยเริ่มจากล่มล่มจากเฮ้ย
ยังไงก็ขอให้รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับในวันสงกรานต์นี้ขอให้สนุกมากๆครับแล้วเรากลับมาเจอกัน